นะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่อนาคตใหม่จนถึงพรรคประชาชนเนี่ยเราไม่เคยอยู่ตรงข้ามกองทัพนะครับแล้วเราก็สนับสนุนบทบาทกองทัพที่ทันสมัยทำหน้าที่ในการปกป้องประเทศนะครับกองทัพที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองกองทัพที่ไม่ทำปฏิวัติรัฐประหารยึดหลักในเรื่องรัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพมาโดยตลอดพูดกี่ครั้งนะครับย้อนกลับไปดูการสื่อสารการอภิปรายในสภาการพิจารณางบประมาณยึดตามหลักการนี้หมดเลยนะไม่เคยอยู่ตรงข้ามการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์หากอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นเป็นสิ่งจำเป็นในการป้องกันประเทศและสอดรับกับยุคสมัยนะครับส่วนคำขอโทษของคุณพิธาเองเนี่ยผมเองก็เข้าใจว่าทางคุณพิธาก็มีความตั้งใจที่อยากจะทำให้ประชาชนหลายๆส่วนนะครับที่เขาอาจจะรับฟังข้อมูลข่าวสารที่มาจากสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเนี่ยได้เข้าใจความรู้สึกพวกเรามากขึ้นและเปิด หัวใจมากยิ่งขึ้นในการรับฟังสิ่งที่พรรคอยากจะสื่อสารนะเพราะนั้นก็ผมเองอยากอยากที่จะบอกข้อเท็จจริงว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เองเนี่ยก็มีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือว่าการบิดเบือนข้อมูลเนี่ยที่ใช้โจมตีกันทางการเมืองค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะครับที่จะลงพื้นที่ไปพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนรับฟังเสียงสะท้อนแล้วก็สื่อสารกับเขาอย่างตรงไปตรงมาด้วยความจริงใจว่าเราไม่เคยอยู่ตรงข้ามกับกองทัพเลยครับ